สำหรับ อัลติส ที่ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ และผมบอกเลยว่าราคาออกใหม่ป้ายแดงเนี่ยเกือบ เก้าแสน นะครับ หายไปครึ่งหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าต้อง อัลติส ตัว new โฉมนี้แบบนี้ครับ ที่ปรับในเรื่องของตัวสมรรถนะนะครับไม่เป็น body นะครับ ช่วงล่างโฉมหน้าโฉมตานะครับทันสมัยน่าใช้นะครับ ตัวนี้เป็น อัลติส นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดหก ครับ ประวัติศูนย์แท้นะครับ ไปมี สาม สีนะครับ แต่ตอนนี้ขายไปเกือบหมดแล้วนะครับ จะมีสีบรอนซ์นะครับ สีบรอนซ์สามคัน สีขาว สอง คันนะครับ สภาพสวยๆราคา สี่แสน ต้นๆนะครับ ผมบอกเลยห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะครับ คันนี้บอกเลยน่าสนใจมากนะครับ รถเดิมเกรด เอ ห้า ดาวนะครับ มีใบตรวจใบเซอร์ให้พร้อมครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ครับ สาขาใหม่ของเป้เองนะครับ เราเปิดมาก็ ยี่สิบหก ปีแล้วนะครับ เพิ่งจะเปิดสาขาที่สามนะครับ ก็สต็อกรถตรงนี้นะครับ ประมาณ สี่ร้อย กว่าคันนะครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกคันนะครับ มีทั้งตัวสีขาวสีดำสีบรอนซ์นะครับ สีเทาดำมีครบหมดเลย และที่สำคัญนะครับ รถทุกคันมีการตรวจสภาพให้พร้อม สองร้อย กว่ารายการครับ เรียกว่ามีใบตรวจใบเซอร์ให้พร้อมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับที่เอามาให้เอามาให้ดูนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่ารถเนี่ยราคาดีสภาพสวยมากครับ รถคันนี้ตรวจสภาพแล้วได้เกรด เอ ห้า ดาวครับ เกรดสูงสุดเลยนะครับ เรียกว่าสภาพเทียบเคียงป้ายแดงเลยนะครับ ออกใหม่ เก้าแสน วันนี้บอกเลยว่าเหลือเหลือแค่นะครับ สี่แสน ต้นๆนะครับ ที่สำคัญสามารถจะฟรีดาวน์ได้เลยครับ แล้วออกรถใช้เงินศูนย์บาทได้ ห้ามพลาดเลย ต้องดูให้จบนะครับ มาดูกันนะครับ สภาพรถคันนี้เป็นตัว อัลติส นะครับ ตัวเครื่อง หนึ่งจุดหก ครับ ตัวใหม่โฉมใหม่ บอดี้ใหม่หมดเลยนะครับ เรียกว่าได้ทั้งความคุ้มค่าสภาพรถสวยๆนะครับ ออปชั่นต่างๆที่ให้มาถือว่าคุ้มนะครับ มาดูกันนะครับด้านหน้านะครับ ตัวนี้ ด้านหน้าผมบอกเลยว่าสภาพสวยมากนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบตัวโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับ รมดำด้านในครบนะครับ ในบล็อกเดียวกันนะครับ กรอบโคมเดียวกันเนี่ยจะมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟ daytime ครบเลยนะครับ ครบเครื่องเลยนะครับ รถสภาพสวยมาก และเป็นสีขาวด้วย เอกลักษณ์โดดเด่นครับ สีสว่างแบบนี้มีออร่าน่าใช้มาก ทะเบียน หนึ่งขอไข่ทอทหาร เจ็ดสี่ห้าสอง ครับ สนใจนะครับ จองวันนี้พร้อมโปรนะครับ ได้โปรดอกเบี้ยพิเศษครับ สองบาทกว่าเท่านั้น พร้อมกับน้ำมันเต็มถังและยังมีนะครับ ประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้ฟรีอีก หนึ่ง ปีนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ผมบอกเลยว่าโปรแบบนี้นะครับ ให้เฉพาะลูกค้าที่ดูในไลน์นี้เท่านั้นนะครับ มากันต่อครับ สำหรับสีสันผิวพรรณนะครับ ได้สีขาวสีเดิมแบบนี้นะครับ สเกิร์ตหน้าโป่งเสาโป่งซุ้มล้อสภาพเดิมสวยนะครับ ส่วนแม็กครับ สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ แม็กอัลลอยแท้ครับ ล้อหน้าได้เป็นระบบเบรกตัว เอ บี เอส แล้วครับ และที่สำคัญนะครับ เป็นตัวระบบเบรกเนี่ยที่บอกเลยว่า เบรกได้มั่นใจแน่นอนนะครับ เอ บี เอส สี่ล้อ ล้อหน้าดิสเบรก ล้อหลังก็ดิสเบรก ยางใหม่ๆนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ สี่เส้นแล้วเรียบร้อยนะครับ กระจกมองข้างซ้ายขวานะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวตัวพร้อมหูจับนะครับจะเป็นโครเมียมนะครับหูจับเป็นโครเมียมนะครับพร้อมกับตัวกระจกที่ติดมาเนี่ยคือของเดิมแท้รอบคันนะครับได้เป็นกระจกเดิมนะครับกระจกไม่เปลี่ยนครับบ่งบอกว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้เป้ติดตั้งเซ็นเซอร์นะครับถอยด้านหลังมาให้ถึงสองจุดนะครับเซ็นเซอร์ถอยนะครับจะเป็นคลื่นอินฟราเรดที่ติดมาให้นะครับกะระยะได้ประมาณแปดสิบเซนมันจะแจ้งเตือนเข้าไปที่รถนะครับ ด้านท้ายนะครับฝาท้ายเนี่ยจะเป็นแบบ Light Guiding แอล อี ดี นะครับ โครงสร้างได้สภาพเดิมนะครับ ฝาท้ายเปิดได้แบบไฟฟ้านะครับด้านในนะเปิดมาเนี่ยตัวบอดี้ตัวถังนะครับสภาพเดิมสวยแบบนี้เลยนะครับ ตัวบอดี้ตัวถังได้สภาพเดิม นะครับ ตัวบอดี้เดิมตะเข็บเม็ดอาร์ครอยต่อโครงสร้างเดิมๆครับ สภาพสวยงามนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับซีลเดิมสภาพสวยนะครับหัวนงหัวน็อตต่างๆรถเดิมครับฝาท้ายเดิมรถไม่เปลี่ยนไม่ชนนะครับไม่อุบัติเหตุนะใครที่สนใจรีบทักหาโทรหาเลยครับ ด้านท้ายไฟท้ายก็ของเดิมของแท้นะครับนี่สภาพเดิมแบบนี้นะครับ สภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับส่วนตัวบอดี้ตัวถังครับที่ต้องดูสำคัญเลยนะครับที่เป้จะให้ดูนะ ก็คือตัวถังครับ ยกดูแบบนี้นะครับ อย่าเห็นซีลนะครับซีลด้านท้ายนะครับนี่ซีลซิลิโคนเดิมๆนะครับนี่จะเปิดใส่ให้ดูนะครับ ซีลเดิมแบบนี้ครับนี่คือของเดิมของแท้แน่นอนนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับสภาพเดิมสวยนะครับตัวถังเดิมไม่มีชนไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับยางอะไหล่ของแท้ครับไม่มีน้ำท่วมจมน้ำนะครับสังเกตดูที่ตัวถังที่พื้นนะครับเนี่ยของเดิมนะครับยางอะไหล่ยังไม่เคยลงพื้นนะครับซีลท้ายครับได้สภาพเดิมแบบนี้นะครับนี่ซีลยาแนวซิลิโคนของเดิมครับ ก็ ใครที่สนใจนะครับทักหาโทรหาไปได้นะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ กระจกท้ายก็ของเดิมนะครับเรียกว่าเดิมแท้ศูนย์เลยนะครับยางเปลี่ยนให้ใหม่โครงสร้างรถได้เดิมนะครับเปิดดูครับส่วนส่วนต่อไปคือด้านในครับเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำล้วนนะครับคันนี้ได้ปี ยี่สิบ นะปี ยี่สิบ เครื่อง หนึ่งจุดหก เนี่ยจะเป็นเบาะหนังดำล้วนครับแอร์หลังมีให้ครบแบบนี้เลยนะครับแอร์หลังมีให้ครบสภาพพร้อมคอนโซลจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับสภาพงานใหม่มากนะครับรถเนี่ยบอกเลยว่าสภาพถือว่าไม่โทรมนะครับไม่โทรมใหม่ใช้งานได้ยาวๆนะครับคันนี้บอกเลยคุ้มจริงนะครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับด้านในตรงนี้นะครับเปิดมาเนี่ย ด้านหน้านะครับเบาะเป็นแบบเบาะหนัง bucket seat นะครับ ด้ายขาวแบบนี้เลยนะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ ส่วนกุญแจที่ให้มานะครับจะเป็นกุญแจ keyless แบบนี้แล้วครับ มีปุ่มเปิดฝาท้ายให้นะครับแล้วก็มีปุ่มแตรหารถด้วยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับบุนุ่มอย่างดีนะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับแผ่นเพจรถนะครับจะอยู่ทางด้านขวาเดี๋ยวพาไปดูนะครับ คันนี้คุ้มมากๆนะครับ คุ้มมากๆนะ โครงสร้างรถเดิมนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ารถจะเดิมหรือเปล่า เป้ตรวจให้หมดแล้วนะครับ สีเดิมโรงงานครับ นี่สีเดิมนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมๆ ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ November เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่แผ่นเพจอยู่ครบปี ยี่สิบ เดือนพฤศจิกนะครับ รถผลิตปลายปีนะครับ หัวน็อตโครงสร้างได้เดิมนะครับ เนี่ยเดิมๆเลย ไม่มีแกะไขชนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสภาพเดิมสวยนะครับ แอร์แบ็กซ้ายขวาครับ มีให้ทั้งหมดรอบคันเจ็ดใบเลยนะครับ แล้วก็ตัวเอกสารนะครับสำเนารถอยู่ในอยู่อยู่นี่แล้วนะครับ นี่สำเนารถก็มีนะครับสำเนารถก็มีให้นะครับ พร้อมเลยครบจบนะครับที่นี่นะ รถมาจากนะครับก็ เอ็ม บี เค นะ มาบุญครองอ่าก็รถในงานประวัติศูนย์แท้ครับ ใครหารถใช้งานอยู่คุ้มๆแบบนี้ ผมบอกเลยว่าคันนี้ครบจบครับ มีแอร์หลังให้ครบพร้อมเรียบร้อยนะครับ อัลติสนะครับ ถ้ามีแอร์หลังต้องเป็นตัว อัลติส หนึ่งจุดหก ตัว New แบบนี้ครับ มีให้ครบแล้ว แอร์หลังครบเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ส่วนโครงสร้างครับ โครงสร้างครับ นี่สภาพเดิมๆนะครับ สปอตเม็ดอาร์คโครงสร้างได้เดิมเหมือนกันนะครับ นี่เม็ดอาร์สปอตเดิมๆเลยนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ ก็ผมบอกเลยนะ รถสวยสภาพพร้อมใช้คันนี้นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ บอดี้เดิมนะครับ เบาะหนังสภาพสวย คันนี้เดี๋ยวไปดูกันในส่วนของเรื่องออปชั่นนะครับไปเดี๋ยวพาดูฝั่งนู้นนะครับ ตัวรถบอดี้เดิมสภาพสวยนะครับ เซ็นเซอร์มีให้ครบ สอง จุดนะครับ แถมบัตรเติมน้ำมันเต็มถังให้เลยนะครับ ด้านในสวยมาก ได้โทนสีดำล้วนๆออกแนวสปอร์ตหรูหรานะครับ ขับขี่นุ่มแล้วก็เงียบด้วยนะครับเหยียบเบรกกด push start เลยนะครับ อ่า คันนี้แบตอ่อนนะ ผมบอกเลย แบตอ่อนอย่าไปเปลี่ยนให้นะครับอย่าเปลี่ยนแบตให้ลูกหนึ่งนะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน โลครับ ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะครับ ไม่กลับไม่กอนะครับ รอบเครื่องปกติ น้ำมันยังมีครบนะครับ คันนี้นะ รอบเครื่องไม่สวิงสภาพสวยมากนะครับ ส่วนจอนะครับ เอฟ เอ็ม อ่าให้ฟังนะครับ อ่าประมาณนี้ครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ แอร์เย็นฉ่ำสภาพสวยจอเป็นจอตั้งนะครับ สามารถที่จะไปเปลี่ยนเป็นพวกจอ Android ก็ได้ประมาณ สิบ นิ้วก็ได้นะครับ ครบเลยนะครับ แอร์เป็นออโต้ดิจิตอลนะครับได้เลยนะ ส่วนเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที แบบนี้นะครับ มีโหมด traction control ให้การล้อฟรีล้อเลื่อนถลายก็มีครบครับ ผมบอกแล้วโคตรสวยโคตรคุ้มนะครับกุญแจ keyless แบบนี้นะครับ ครบพร้อมนะพวงมาลัยนะครับ multifunction นะ เบากว่าเดิมครับ control ง่ายมากดูดิครับนี่จับเบามากนะครับเลี้ยวง่าย control ง่ายขับง่ายครับ เก็บเสียงดีขับนุ่ม ช่วงล่างปีกนกคู่ด้วยนะครับ ตัวนี้ครบจบเลยครับ ผมบอกเลยซื้อคันนี้จบจริงๆนะครับ ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทรถมือเดียวนะครับ รถมือเดียวเท่านั้นนะอ่ะไปดูต่อในส่วนของห้องเครื่องโครงสร้างครับ เป็นยังไงไปดู สำหรับหน้าเครื่องนะครับ เปิดมาฝากระโปรงเดิมนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ ฝาเดิมเครื่องเดิมนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่ามันเดิมยังไงนะครับทำไมคันนี้ถึงน่าซื้อนะครับ เปิดมาเนี่ยฝากระโปรงทำไมเดิมครับ ดูสติกเกอร์เลยครับ สติกเกอร์จากป้ายแดงที่เป้อบรมมาที่เรียนมานะครับนี่สติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบ สติกเกอร์คำเตือนเนี่ยมือห้ามสัมผัส อันนี้ก็อยู่ครบนะครับ แล้วก็ข้อควรระวัง อันนี้ก็อยู่ครบเหมือนกันนะครับ และอันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยคือตรงนี้ครับ สติกเกอร์ข้อควรระวังแบบภาษาจีนและอังกฤษนะครับ อันนี้ก็อยู่ครบเหมือนกันนะครับ ดังนั้นครับแสดงว่ารถคันนี้ครับฝาเดิมกระโปรงฝากระโปรงเดิมนะครับ และยังมีอีกจุดสังเกตหนึ่งก็คือตาปั๊มโตโยต้าครับ นี่ครับ เห็นไหมตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบครับ พร้อมตัวไอซีลเนี่ยครับซีลตัวรองยางรองนะครับ ฝากระโปรงนะ ก็อยู่ครบเหมือนกันนะครับ แสดงว่าคันนี้ฝากระโปรงเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือการดูง่ายๆนะครับ และดูเครื่องครับ นิ่งปกติสตาร์ทเนี่ยขับนิ่งปกติเลยนะครับ เครื่องเป็นตัวเครื่อง Dual วี วี ที ไอ นะครับ เครื่องเดิมไม่เปลี่ยนไม่แกะไม่ไข สภาพสวยพร้อมใช้ครับ ซีลต่างๆ ได้สภาพเดิมแบบนี้ รถเดิมๆนะครับคานนงคานหน้าเดิมๆเช่นกันนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ รถไม่ชนไม่เฉี่ยวไม่พลิกคว่ำจมน้ำนะครับ หัวนงหัวตะไก่ทุกอย่างเดิมๆนะครับ เนี่ยสวยเดิมนะครับ เดิมเดิมฝากระโปรงเดิมแก้มเดิมนะครับ ซื้อได้ในงบแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ล็อตนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ครับ ครบจบเลยครับ ราคานี้ใครสนใจนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อน เจ็ดพัน ต้นๆ รายได้ หมื่นห้า หมื่นหกพัน ซื้อได้แล้วนะครับ เป็นข้าราชการพนักงานบริษัทนะครับ หรืออาชีพอะไรก็บอกกันได้ครับ หรือจะซื้อเงินสดก็ได้ เดี๋ยวเป้จัดการให้ครับ และสำหรับลูกค้าคนไหนสนใจพร้อมโปรฟรีดาวน์นะครับ คันนี้ติดต่อได้เลยครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ แอดไลน์มาทักมาได้ครับ อัลติส หนึ่งจุดหก จี ตัว New สวยๆครับ ปี ยี่สิบ ดอกเบี้ยพิเศษมีให้ และที่สำคัญนะครับ ซื้อได้ทุกจังหวัดทั่วไทยครับ วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าอยู่ที่อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ออกอยู่ตกซื้อไม่ได้ครับ ผมบอกเลยว่าโทรมาครับ เดี๋ยวเป้วิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านครับ บอกเลยว่าแคมเปญดีๆแบบนี้เป้จัดให้ครับ วันนี้ขอตัวนะครับ ลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ